สวัสดีครับ บ่ายนี้มีคำตอบเหมือนเดิมครับผมอยู่ที่ตำบลแม่ท้ออำเภอเมืองจังหวัดตากครับผม วันนี้มา กับในต๋องมาขึ้นวัวนะครับ ตัวที่หนึ่งครับผม ราคานะครับหนึ่งร้อยสี่บาทครับตัวนี้ด้วยนะ กี่ตัวนะ สิบห้าตัวครับตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ด้วยครับตัวที่สองครับ เรื่องแก่เดือนแก่ปีไม่ต้องกลัวครับ รถกำลังไปชั่งรถเปล่านะครับ โอ้โห จัมโบ้ จัมโบ้ครับ ช่วงนี้เขาให้กินอาหาร กับหญ้าเนเปียนะครับ คอกนี้ให้กินอาหารกับหญ้าเนเปียเขาปลูกไว้ครับ แล้วเขาตัดแล้วก็บดครับผม ดูนะครับเขาปลูกไว้เองนะครับ อาหารเขาก็ผสมเองครับ มีโม่เป็นของตัวเองครับ มีเครื่องปั่นเป็นของตัวเองนะครับ สอบถามคนเลี้ยงครับชุดนี้น่าจะห้าเดือนกว่าสองตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่ง เขาบอกว่าสี่เดือนครึ่งครับ กำลังไปดูนะครับ คอกมาตรฐานดีครับยุงไม่มี พร้อมติดตั้งกล้องวงจรปิดนี่ครับใครไปใครมารู้เลยนี่ นี่กินอาหารกับจานเนเปียนะครับ ซากตัวอะไร รู้ปะ
ก็ไม่ค่อยจะติดนั่นเพจดู
ไปปั่นหน้า
กับโทรศัพท์อย่างว่าแล้วแหละ
ดูครับงูห้าร้อยกว่านะ ไหนตองกำลังไล่ดูครับ
นี่ตัวไหนไม่เอานะ
ฮะ ตัวนู้นเหรอ นี่ออกไหม
นี่ออกตัวนั้น
ออกนู้นเปล่าน่ะเออตัวยืนน่ะ ดูนะครับโอ้โหความสวย สังเกตเนาะงัวสีดำๆแดงๆจะอ้วนสวยกว่านะ จะอ้วนสวยนะครับ ก็สีพวกนู้นน่ะ ตัวนู้นเอาไปด้วยไหมน่ะ ฮะ
ตัวตัวหัวโลนะ
ตัวเดินไปน่ะ อ้วนสวยทุกตัวครับ ระหว่างรอรถนะครับจะไล่ดูกันก่อน สวยจริง อาหารเขาผสมเองเหรอแม็ก
ผสมเองครับ
อืม
แดงกับบอยนะ
ตัวไหน
ไหนนะ
ตัวเนี้ย ตัวนี้หัวโล้นสวย สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ วันนี้มากับเพจรู้รอบตอบโจทย์วัวขุนเหมือนเดิมนะครับ ท่านที่เป็น มี Facebook นะครับติดตามเพจรู้รอบตอบโจทย์วัวขุนได้เลยครับผม จะบอกสูตรอาหารแล้วก็วิธีการเลี้ยง ให้ครับแบบไม่มีกั๊ก
ใหญ่ ร้อย
ราคาวันนี้นะครับหนึ่งร้อยสี่บาทครับ หนึ่งร้อยสี่บาทนะครับวันนี้ครับก่อนตรุษจีนครับ ข่าวเขาว่าเวียดนามปิดหลายหลายเมืองแล้วนะ โควิดระบาดที่เวียดนามครับ ดูครับ คนเลี้ยงบอกว่าเลี้ยงประมาณสี่เดือนครึ่งครับนี่ด้วยนะครับตัวนี้ไม่ใช่ครับ ตัวนี้ไปบ่ได้ ตัวนี้ผอมนะครับ
ปีแรกไว้นี่เลย
ฮะ
ถึงปีแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูข้องนู้นนะครับเดี๋ยว ดูให้เขาโชว์ตัวข้องนี้ก่อน เดี๋ยวดูเขาโชว์ตัวข้องนี้เอา สวยจริง
เออ เราไหน สองคนของมัน สองรุ่นก็ไอ้พวกเนี้ยมันมาทำให้
ไอ้รุ่นหน้าเจ๊ปาก
เออเจ็บหนัก
อืม
แล้วเราขึ้นเล่ไปสองคนแล้ว
เออของเราขายรุ่นแล้วนะ
เออ นี่นี่มันมาตั้งกับแม็ก มาแต่ก็งวร้อยสิบบาท อืมใช่ไหมตอนที่เขาซื้อกันสองบาท
ดูข้องนี้ครับห้าตัวเอาสี่ตัวครับ ตัวนี้ไม่เอาครับ ตัวนี้ไม่เอานะครับยืนกัดกรามกอดๆนี่ครับ ไม่เอาครับสี่ตัวนั้นใช้ได้นะครับอ้วนนะครับ สี่ตัวนั้นอ้วนนะครับ ตัวนี้ผอมครับ ใช้บ่ได้ครับตกรถ นู่นครับ เดี๋ยวรอรถมานะครับเดี๋ยวเราจะถ่าย ไล่ขึ้นรถครับผมแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักกันครับ รอสักครู่ตอนนี้ดูวัวคร่าวๆไปก่อนนะครับ รถมาแล้วนะครับกำลังถอยครับ วันนี้ใช้บริการรถของบางซันมานปราณบุรีครับ รถตะมานใช่ไหม
มันมาครับ
เดี๋ยวจะขึ้นชาโลเล่กับบาม่านก่อนนะครับ
ใช่แล้วแกนวะแกน
นี่ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาไม่เอา ยังไม่เต็มยังไม่เต็มกี่เดือนแล้วห้าเดือนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้สองตัวนี่มันเล่นกับมันแบบนั้นก็ป่ะ
ขึ้นไปก็ต้องผูกคอ
โอ้ย
เออก็ผูกคอโยงหัวดีกว่าเดี๋ยวมันชนกันแน่
จุ่มไปเอาเชือกบนหลังรถก่อน วนเส้น
ก้ามานั่งนี่จะนั่งก้า
เอาทุกเส้นเลย
เออ
มานี่ไงนะ
ไอ้เออแล้วเปิดนี่เปิดที่
รถของ
น้ำเนี่ยน้ำเนี่ย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเขาจะเปิดประตูครับประตูหลายชั้น เชิญเลยนะครับหนึ่งตัว ในชุดนี้เก่าเดือนเก่าปีมากนี่ ลำบึกช้ำชึกใหญ่โต
ก่อนลองไว้ก่อนแล้วเลยทิ้งนั้น เดี๋ยวจำผมได้ไม่อยู่ น้ำมันเยอะเปิดน้ำสักหน่อยมันมัน อะไรอยู่ตะวันวันนี้ทันไหมทั้งหมดเลยตะวันนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะ ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งต้องห้างเลยหน่อยนะ น้ำเยอะๆนะ
ที่เดือนแล้ว
ได้กวาดไม่ก่อนเดี๋ยวจะเข้าไปนะ
นี่สองเดือนนี้ แล้วเนาะ
เรายุ่งเรา เอาเอาให้กันนู้นอ่ะเอาไอ้ไล่ขึ้นเลยนั่นอ่ะเอาเอาแล้วเอา
เส้นไหน
ไล่ตัวนี้ขึ้นก่อนเลยแม่ไปผูก
เออ
เออเอาเลขขึ้นไปผูกเลยครับ
แล้วไอ้เล็ก แล้วก็ควรใส่ไว้
มาเดี๋ยวควรรถผมก็
บนรถมีพวนไหม บนรถมีเชือกไหม คล้องหัวตัวนี้หน่อยเดี๋ยวไล่นี่ขึ้นไป
เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้ว
แล้วเป็นงานแกะ
เดี๋ยวขึ้นไปคล้องข้างบนรถก็ได้มั้ง
ได้ได้ได้
เออเข้ามารถง่ายกว่า
มาเลย
ไม่แบบนะ
เอา เออไล่ไล่กันไป
ไปไปลูกไปไปลูกไป ตัวที่หนึ่งครับขึ้นรถครับ กำลังจะขึ้นครับไป
เอาขึ้นเลย องอาจเลยมัน อยู่นะ
เปิดประตูเสร็จแล้วครับเราบาร์มันมาอีกหนึ่งตัวนะครับนี่ บังคับให้มันเลี้ยวมาทางนี้ครับ
ไปซัดจองมดเลย
ส่วนใหญ่ไม่มองทาง นี่นะครับยืนขวางทางไว้ครับ
เอาเลขอันล่างออกไม่ได้หรอ
อืม
นี่แล้วมันจะกระโดดแล้ว
อะไร
มันมุดไม่เป็นแล้วมั้ง
เอามือออกด้านนี้ถอยเลยนะ
โอ้โห
ไม่มีค้อนมีอะไรหรอก เอาปั้งเดียวเนี่ย ไม่ค่อยทำ
ค้อนค้อน
ค้อนต่อปั้ง
ค้อนเล็กอ่ะ ค้อนไหนนะ
แก้ไขกันต่อแก้ไขกันต่อไปนะครับ ทางออกไม่ได้
ก็ควรมาคล้อง
ไปติดอันนี้มันเก่า
โอ้มีตังงัวพูดกันต่อ
ไม่ออก
นี่ออกไม่ได้เอาจ้องนะข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวมันรู้สักตัวกันเลย
งัด เอาหักไปแล้วเรียบร้อย
ง้างไปเลย
ง้างไปครับ เอาละนี่เดินคล่องๆเหลืออย่างเดียวก็มุดให้ได้
ต้นได้กี่ตัวเก้าตัวได้ป่ะ
ไม่มา
เก้าตัวพอป่ะ
ใหญ่มากเลย เฮ้ย
เดินลุยลุยไปลูกเออ ไปไปไป
จิ้มตูดเลยจิ้มตูดจิ้มตูด
เอาตัวนี้มาเมื่อไหร่อะ ช่างเข้าป่ะ
แปดร้อย แปดร้อยพอดีเลย
เอาช่างเข้าอะนะ กี่เดือนอะ
สองตัวขึ้นแล้วครับ
ไอ้นู้นได้ครึ่งเดือนแปดร้อยเหมือนกัน
มาแปดร้อยแล้ว
แต่นั่นมันได้ได้ครึ่งเดือนไอ้นู้นได้เดือน
ตัวนี้มาแปดร้อย
ขึ้นทางนู้นได้ใช่ไหม
ได้ได้
อ่าเดี๋ยวไปย้ายช่องครับ
แล้วเป็ดได้นี่ละ
ขอให้ไปขึ้น ช่องนู้น ไปฝั่งนู้นเลยขึ้นออกถนนไปคอกนู้นเลย ตรงนี้สองตัวเสร็จแล้วครับเดี๋ยวไปขึ้นอีกช่องหนึ่ง
เออเม็กจะมาหรอ
สิ้นเดือนเนี่ยป่ะ
มามาตายที่ ไปพร้อม
ที่บ้านมีรุ่นนี้กี่ตัวน่ะ
แล้วแล้วบอกรถยังรู้ยัง ยัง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  ไอ้ยุ่งกับเรื่อง นี้กับวัวแล้วแล้ว กว่าเข้าด้วย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยววันมาวัน
มีแพงเลยมันนี่
โอ้มันเข้าได้ไหมเนี่ย
เหยียบไปยากเลย ไม้ก็ยาวๆนี่นะ
เนี่ย
ตรงเนี้ย
โอ้ยได้
ยาวต้องแค่ มาสองนี่จะเอายังไงกันเนี่ย
ย่ามจะยุบไหมนั่นละอย่าไปเข้าไปย่ามจะยุบรถก็เดินหน้ามันก็ถอยมาใช่ไหม
ได้ไหมรถยาวมากครับ
เดินหน้ามาถอยหลังนี่ได้ไหม เอาไงดี เราเข้ามาเลยก็ได้
ให้รถลุยไปหญ้าเข้ามาเลยครับ
มาเนี่ยมันก็ไปนู่นนะก็ถอย ได้โอน เอา เอ้ไอ้ไอ้หลังนี้เอาหัวมัดไว้ก่อนเลยมั้ย
อ่าเอาตัวที่ไม่ใช่มัดไว้ครับ
ไอ้นี่ไว้ เอาแท่งไปวางไว้ไม่รู้
แข่งนี่ยาวยังไงเนี่ย
กัน อย่างนี้ แล้วมันเอามาขวางไว้ทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เจ็บทำไม
เดี๋ยวเหยียบเจ็บนี่
ช่วยช่วยช่วยยกหน่อย
ยกแผงก่อน
อย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้ เอาบนลงเลือกหักใหม่
เอาพิงแป๊ะลงก่อนให้มันเรียบร้อยนู่นแป๊ะลงก่อน
ใจเย็น เดี๋ยวเสือกไปหารถเลยไม่ได้หรอ
แต่ข้างนึงเอา เอาไว้ยังก็ได้ เอาจับไปทางมันก่อน
ว่าง
ตรงมาก่อนตรงมาก่อน ไปไปสายไป
ลายหมดเลยลายหมดเลย
สายหมดเลย
จับคล้องเลยไหม
สายหมดเลยโอ้สายหมดเลย
ตายหมดเลยตาย
แม่นจัดแม่นจัด
มัดมัด
มานู่นมุมนู่นเลยก็ได้มั้ย
มุมก็ได้มุม
มุมนู่นเลย เออ
ผมไปดึงให้มัน เอาพัน พันกลับไปทางนู้นก่อนนะตรงปั๊มดึงให้มันทางฝั่งนู้นนะ พันอีกรอบพันอีกรอบนะพันอีกรอบก่อน
เอาไปมัดอันอื่น
มัดอันอื่นมัดเลยนะทุกไป
เออนะได้แล้วแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ
พอแล้วพอแล้ว
เอาตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเลย
มัดเลยเอาละ
มาตรงมาตรงมาตรงมาเลย เอาซ้ายไปเรื่อยซ้ายไปซ้าย ซ้ายซ้ายมาเลยซ้ายอีก
เรื่อยๆไปไปเอ็กเอ็ก
เอ็กซ้ายเอ็ก
เอ็กเอ็ก
ได้ได้เอ็ก
จะได้พอดีเลย
พอพอพอ
พอดี เอาแผงกั้นอีกสักนิดนึง
หน่อย หรือไม่ก็รถไถนะ จับไปละ
พอแล้วพอแล้วติดติดลำโพง
เดี๋ยวจะขุดรถหน่อย
รอต้องติดไหม
ไอ้เนี่ยเรานี่จับมันนี้ นี่มามาเอาแผงไอ้นู่นมามัดเนี่ย แล้วขุดไหม
อือ
เอาบกคุณก็ได้เดี๋ยวจำ
อืมยังไม่เรียบร้อยนะครับอีกนิดเดียวครับ ดินมันสูงไป
เออเอางั้นเดินหน้านิดนึง
ติดลำโพงครับที่จะต่อตัวลูกอันนี้ก็จะเดินหน้าแล้วก็จะเอาเอาดินออก
เอาบอกเดี๋ยวก็เดินรถหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวขุดตรงนั้น
เดี๋ยวขยับที่ทางให้แป๊บนึงนะครับ ให้ได้ขึ้นวัวง่ายๆเลยครับเดี๋ยวทำที่ขึ้นแป๊บนึงครับ เอาหลบครับเสร็จแล้วครับ ของไว้ไม่เกี่ยวนี่ไปสี่ตัวครับ สี่แล้วนะครับไปสี่นะครับ เดี๋ยวหามาอีกสี่ครับ
ไอพี่อะไรยังพี่ที่เชื่อเขาขายงัวที่เรา
ฮะ
เขาไปเอางัวจากไหนเนี่ยมาขายเลย
ไม่รู้เลย
ฮะ
ซื้อสนามบินหกสิบสี่สิบอะไรเงี้ยเราซื้อตามบ้านอีกยกฝูงแล้วก็ไปซื้อดอนโกมารวม อืม
ไม่หนูนึกว่าเขามีลูกลูกไลท์ที่ว่าเขาเอาไว้ทำ
มี
นั่นก็มี
นั่นก็มี ลงทุนให้เขาเลี้ยงก็มี ลงทุนอะ เอาตังค์ให้เขาไปซื้องัวเลี้ยงเองก็มีถึงเวลาก็ไปจับ ลอยขึ้นนะแต่ละนัด
มันพันสามเหมือนนั่นเป็นงัวกระดังลังเลยเนาะมันไม่ค่อยจะ
อืม
กระดังลังอย่างนั้นลงเดี๋ยวก็ซื้อไหน
เอาอีกเท่าไหร่ต้น สี่ ห้าก็ได้เอา ห้าตัวเลยลุยมาเลยครับ ถูกต้องถูกต้อง มาเลยลูกมาเลยลูก
ไปกำไร
ไปลูกไป
ที่ไม่แดงที่ไม่แดง
เหลืออีกสี่ครับ เอาไว้ก่อนเอาออกมา ให้มันอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวยืนด้วยกันก่อนยืนด้วยกันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปั๊มเอ็นแฟกกันมาแล้วใช่ไหมเห็นพวกนี้ไหม
เอามันก็มีตัวไม่ใช่ล็อกมันอ่ะ
เออ
บอลใส่ไปอยู่นะ เขาจะลองใส่อยู่
เอาเข้าไปก่อน
ประมาณสองพัน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เก้าอะไรแค่นี้ แล้วแต่เราจะซื้อเยอะซื้อน้อยแล้วแต่จะเอาขึ้นไปไม่
ปีนเชือกก่อนปีนเชือกก่อน
คือถ้าไปคิดไอ้พันเก้าสองพันนะ ไอ้เรื่องมันออกกล้าม มันสวย ควรซื้อคนซื้อควรซื้อเอาเถอะว่า
ใส่ได้ทีไม่ได้ใส่ไงก็ว่าจะลองใส่เห็นกล่องใส่ไง
นี่มันเนี่ยมัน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 จะเป็นอย่างนี้เนี่ยมันมันจะเป็นรูๆอย่างเงี้ยมันไม่ออกกล้ามเห็นไหมล่ะมันบวมขึ้นมาแทนที่มันจะขึ้นกล้าม ที่มันขึ้นเป็นร้อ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 นนั่นเอออะไรมาอย่างนี้
เราจะลองใส่ตาม step เนาะก็ค่อยเพิ่มไปใช่ไหม
เออ
มันสั่นแล้วเนาะ
ออกเข้ามา ไปแก้ออกอีกอ่ะ
สี่สี่ยืนยืนเดือนที่สามหก
อ่า
นุ่นก็มัดไปแล้ว
ไม่อยู่ในนั้นละ
หกก็ได้หรือแล้วแต่สี่เจ็ด
สตาร์ทที่สี่นะ
ของพี่ใกล้ๆอ่ะ
เดี๋ยวนะสามแล้วบ้าง
เอาเอาเอาลองลองลองใช้แล้วลองถอดดู
สองเดือนเลย
เออแล้วก็ จะไม่คิดถอดเลย
ไม่ถอดเลยใช้ก็ใช้เลย
พูดถึงจะบอกให้ นี่เคยที่ที่ที่ถอดไม่ใช่อะไรตอนนั้นน่ะ ไม่มี
อ๋อ
ขาด
ของขาดตลาดเหมือนกันเหรอ
อ่า เขาขาดตลาดแล้วถึงเอาไอ้ไอ้ไอ้คอนเซปต์อะไรไม่ใช้ไงเออคอนเซปต์ยังพอแทนได้แต่ก็ไม่ใช่แทนได้จน
เอาคอนเซ็ปต์นี้แทนเอ็นเฟกได้อยู่
มันคือสองอย่างเนี้ยเราใช้คู่กันเผื่อตัวส้นตีนไหนขาดตัวใดตัวหนึ่ง
เดี๋ยวจัดวัวบนรถแป๊บหนึ่งครับ
เหมือนเนี้ยมันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
นี่มัน
มันไม่ค่อยขึ้นกล้ามเลย
ตรงเดียวกับไอ้ตัวที่ขึ้นนะถ้าเลี้ยงไปมันจะใจ
จะแน่นนะ
ตัวเดียวกัน
อืม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไปปิดประตูก่อนเหรอ
เชือกมันยังไม่ได้เปิดเลยนะ
เฮ้ยไปประตูยังไม่ได้ปิดนะ
ไหนนะ
มันจะไปนู่น ไม่ได้เปิดเชือกเลย
สวยจริงๆครับ
พี่ซื้อเข้าตัวเท่าไหร่ ห้าร้อยกว่านะ
เอางัวปลอมเข้าด้วยไงก็เลย เอาไฟนั้นนะ
วัวมันกระจกไฟไม่ค่อยมีปัญหา มันไปอัดน้ำกันไหล
อ่ะ
มันเนื้อมันแดง
ไปมองทางลูกมองทาง มองทาง
ยังลูก
ดูนายไปก่อน
ขึ้นดีว่ะ
อืม
ไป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  ไปไปไปนี่นี่นี่ชอบเป็นนี่ แบบนี้นี่ตัวสุดท้ายแบบนี้นี่ เอาลบเออไป เอา
ไปเลยไปเลยไปเลย
เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปรู้น้ำหนักกันนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบเด้อ ปิดเรียบร้อยแล้วครับผมสิบห้าตัวครับ พร้อมไปชั่งรถหนักครับผมเดินทางไปจังหวัดนครพนม ราคาหนึ่งร้อยสี่บาทครับ
โอ้ไม่เต็มแล้ว
ฝากติดตามด้วยนะครับ
อีกสามตัวนะ
ลุงเหมือนไม่ค่อยขึ้นเหมือนน้ำหนัก
ยิ่งครอบข้างบ้านก่อนเราไม่เราไม่เคยชอบเลยนะ
สั่น
เออขึ้นเร็ว
เออ